สวัสดีพี่น้อง วันนี้พี่มาเล่นน้ำพี่น้องเอ้ย เพราะบุได้เมื่อคีย์บอร์ดเนาะ
จังเห็นเด้อ
จะแม่นงามเด้คือเมื่อ
สวัสดีค่ะ มาเล่นกับบ่เจเจ้าค่ะมื้อนี้
แม่นพี่น้องเอ้ยมากับ
ตอนที่สวยนะเจ้าค่ะ
พี่ มันค่ำแล้วพี่เอ้ย
บ่ทันได้คำหังกบาย
โอ้ยพี่
พี่นางป้องป่ายเจ้าค่ะ ที่มาหาคนลกกาผัดมาพ่อบ้านบาดพี่เนี้ย เออสิไม่ได้คนดอกค่ะก็สิไม่เตยไม่ยากนี่แหละบาดนี้ฮังกะลิปซิ่งไปแล้วค่ะ
<laughs> เพลงหนึ่งเนาะ
เออ
มือกระดัง
ไม่นางเล่นนั่นอหย่างก็เล่นนั่นก็
อ่าอ่าอีหยังมาสั่งท้องร้องใจรจนา
เขาเอิ้นอหย่างอะ
ลิปซิง
มาให้นางลิปซิ่งมาให้นางเล่น
เป็นอันแสดง เอ็ม วี
เอ็ม วี ไม่นางแสดง เอ็ม วี นางเอกใน เอ็ม วี ผีนะผี เอ็ม วี พี่น้อง เออ พ่อพ่อมึงแต่มาทั่วผ้า
มารีวิวเกิบรีวิวเกิบ
พี่น้อง รีวิวเกิบอหย่าง
นี่พี่น้อง
งานบ่คือ
มาเจ๊อยากมาขายต่อให้เพิ่น
ขายเกิบบ่
เออแต่เพิ่นบอกว่า <laughs> เกิบชัดนะมันคู่ละพันปะสี่พันห้าพันป่ายพอได้ไปทาง
พี่น้อง เพิ่นได้เกิบมาใหม่ รองเท้านะรองเท้าผ้าใบมาใหม่คู่ละพันเพิ่นสิมาตัวขายให้นางโอ้ย นางสวยรวยมากมีใบมีรูปมีโครมีวิวทุกตาบายสามีอะไรแจก นางจะมาใส่คู่ละพันบ่ได้นะคะ
เบิกอีแดงเพิ่นเบิกอีแดงเพิ่น
เอ้า คู่ละห้าพันเจ้าค่ะ
เขาเบิกอีแดงแน่ น้องมึงไหม
โอ้ยมันน่าเกลียด
ตุ่มคล้องเนี่ยกับตุ่มคล้องตุ่มคล้อง
ไม่ได้เหมาะสมกับนางตีนฉันเลยบอก
<laughs>
จะสร้างทุกส่วนที่ในโตฉันมีแต่ เออฉันไม่อยากคุยไม่อยากโม้
เออ
เออ
พี่น้องเมื่อวานนี่เพิ่นไปเฮ็ดเล็บพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเล็บเมื่อวานนี่เนาะมืออื่นมืออื่นมือกระดำหน้าเลยพี่เจ้าคิดว่าจังไดพี่เจ้าคิดว่า
เฮ็ดเล็บลงดำนา
เฮ็ดเล็บแล้วนะเจ้าว่าไฮโซขนาดใด
พี่น้องเขาเจ้าอันเฮ็ดเล็บตีนกับเล็บมือนะเล็บเท้ากับเล็บมือนั่น
เออพัง
ห้าสิบห้า ห้าล้านกี่ห้าแสนห้าหมื่นกีบ
เออ ห้าหมื่นห้าหมื่นห้าพัน
นางไปเฮ็ดแต่เล็บตีนแบบที่นี่ขาดทุนบ่ได้เฮ็ดเล็บมือหามเลยบัดขึ้นรถพอเอา
เออ เอากู
เล็บมือกับเล็บตีน
เราก็เจ๊เจี๊ยบว่า
ขาดทุนโอ้ยเท่าแล้วยังโง่
เจ๊เจี๊ยบว่าโอ๊ยกูนึกว่ากูคิดว่ามึงโง่แต่กูได้มึงอะ เจ๊เจี๊ยบว่าให้เพิ่นอีกได้พี่น้องเอ้ย
นางว่าเท่าแล้วยังโง่เนาะนางว่าพี่น้อง
เออ
พี่น้องก็ได้มานั่งเมาหมออยู่ตูบ ข้างทางเจ้าค่ะพี่น้อง
เนาะ เอ้า มื้อนี้คือสิบ่ได้ไปหาคนงานดอกพี่น้องเอ้ยเบิ่งคักหลายต้องได้อยู่นี่เบิดมื้อเลยแหละ
อืม มีพระเอกหนาใหม่พี่น้องหล่อปะเจ้าค่ะ
เออ
หน้าหักบ่เจ้าค่ะพี่น้องเป็นตะจูบเป็นตะเชิงบ่คะ
ผัว ผัวน้อยบ่
เออ สนใจก็ทักแชทมาสิคะนางจะติดต่อให้ลูกหลานนางเนี่ยในบ้านเนี่ยพี่น้อง
สิเปิด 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 สิเปิดวาร์ปให้บ่
เอานางกะ
บ่สิจะสงใจบ่ดักกือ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 กูจัก
พี่น้อง หลายคนก็สิว่าเห็นคู่อืมเห็นเห็นหลายๆคิดว่าอันนี้กันเนาะนะเห็นคิดว่านางสิยงจีอยากก็บ่แม่นเลยพี่น้องมีแต่ลูกแต่หลานเจ้าค่ะปล่อยให้เขามีอนาคตเนาะเจ้าค่ะเฒ่าเฒ่าแล้วก็ควรจะอยู่ในส่วนของฉันนะแหม่
เออ
เออฉันก็ฉันก็ควรจะไปแล้วฉันเฒ่าแล้ว
เออ
ก็ อยากจะมีลูกสะใภ้หลานสะใภ้นะพี่น้องเออบ่ได้ขายลูกขายหลานกินนะขายได้ก็คงจะดีเจ้าค่ะ
ใครพอได้อยู่นี่จะรู้สึกว่าเสียงน่ะมันแหบขนาดใดเนาะพี่น้อง
แหบบ่
แหบขนาดเจ้เอ้ยเจ้หูฮ้อนน่ะตึกพวกออกแล้ว เจ้เพิ่นก็เริ่มสิเข้าเลยได้พี่น้องเอ้ย
สีสีขาว
อืม
เอาสียำใดก็มาเข่าอยู่สั่นแล้วเนาะ
เนาะ
สั่งว่า นี่จ้านางตานางหนาสดๆพี่น้องเอ้ยหลังจากไปหาเห็ดมาเจ้าค่ะ ไม่ได้แต่งได้สวยนะคะ ก็สวยกันอย่างคนสร้างก็บ่ได้มี
นี่คือเจ๊พละเนาะ จะเจอกันยังคนสร้างกะหลาย
แต่นะ ก็สวยกันอย่างคนสร้างก็บ่ได้มี
เออสิแค่เห็นยังเนาะ
อ้าว ไม่ได้แคร์น้อยดันแคร์
สุดล่าสุดนี่สิได้ไปบ่หาคนงานนี่เนาะเนาะโลกามอื่นนี่เนาะ เจ๊พละจ้างคู่ละจักบาทเนาะเออเจ๊พละจ้างคู่จักบาทเนาะ
แถวบ้านเฮาเขาจ้างคู่ละห้าบาท
เจ๊เก๋ไปเลย
เกแท้แน่นอนคู่ละแปดบาทแต่ว่ายังบ่ได้จักคน
บ่ได้ดอกมื้อนี้นั่น
พามานั่งนี่มันสิได้ยัง อุ้ย มากอกจังนำเด้
เป็นย้อนเป็นย้อนเฮาอีกบ่
เป็นย้อน มานี่ทั้งเข้ามาบ้านนี่ฮอดเทือนเธอนี่นะยังไม่ได้ สิว่าละกันนะพี่น้องหลายๆคนน่ะ ในบ้านเขากำลังเริ่มดำให้ดำหน้านะพี่น้องหาคนกันยาก
แม่นเพราะว่าผู้นี้กระดำผู้นั้นกระดำผู้นี้กระดำนะฮะอยากหายากเขาไปหาบนอื่นก็ยังว่าอยากยากแน่ๆนอกจากมีรถไปแก้เอาเขาหรือไปเข้าไปแก้เอาเขาก็จะบ่อยากบ่อยากมาแล้วนะเขาจะ
แม่น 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 เอามาเพื่อเอื้อยด้วยหำ
ฮะ
เอาไปลูกค้าให้เอื้อยจะคนสองคนนะเจ้าก็เอาเอาลงไปดำจะคนจากใดก็บอกไปนี่หน้าใกล้กันนะพอหน้าติดกันเนี่ยพี่น้องหน้าติดกันพี่น้อง หน้าน่ะติดกันนี่หน้าอำรากับอันเบ้าเจน่ะติดกันพี่น้อง
อืม
เออเอามาเพื่อเอื้อยนำ
พังเบิ่งก่อน
จะคนจากใดนะ
เออ
ให้เขาไปโลกกา
กะเดี๋ยวมันเป็นอะไรลักษณะกะ
กินอยู่
กินอยู่นอนน้ำ
หญ้าไม่ได้มีโรคพาดแล้วก็มัดเลย ก็ให้มันสมราคาที่ฉันจ้างนะคะ
เท่าไหร่จ้างเท่าไหร่
โลกาเขาเจ้าปกตินะพี่น้องเขาเจ้าจ้าง คู่ละห้าบาท
แต่เจจัดการเลยคู่ละ
เจ็ดบาท
อ่า
เอาบ่ตัวบ่ตรงเอาเต็งๆเลย บ่ตดพร้อม
เจ เจ้าอย่าเพิ่มเกะคือไรเฮาให้เฮาแล้วก่อนจังเว้ากัน เว้าเลยเฮาก็บ่มีเงินให้เราจ้างดำนากัน
ต่อแล้วก็บ่าวเจ
อีหยังนะ
เห็นใจ
บ่ชัดเว้าไหมเจ้าเว้าอีหยังเว้าไม่ดีเอานี้ อ้าวพี่น้องมิดมีเลยบัดนี้ที่ตอบก็บ่ตอบ
บ่ตอบ ในเมื่อเบิกเงินไปบ่ตอบ
เราไม่ใช่ธนาคารนะอ่ะหายใจก่อนเอาไหมหายใจ ว่าบัดนี้
คุณพี่ใจดีเจ้าขาอยู่ทางเมืองนอกเมืองนาขอเงินค่าจ้างโลกาเนี่ยเจ้าค่ะบ่เจ
โอ้ยเจ
ให้ในหำให้เอื้อยเนี่ย
โอ้ย
เอื้อยเหลือเงินสองพันเมื่อวานนี่บ่มีให้สองพันให้ไปจ้างคนโลกามันสิได้จักมัด
คันเจ้าแบบคันเจ้าเป็นนุ่มๆกับพ่อที่หายเจ้าเฒ่าเลย
นั่นแล้วเฮ็ดบุญกับคนเฒ่าได้อีกอยู่อีกบ่กี่ปีก็สิตายแล้ว
โอ้ เฮาก็อยากเลี้ยงเราเลี้ยงเบียร์ก็บ่ได้บ่เป็นเหล้าเป็นเบียร์อ้าจูบมืออีกพี่น้องป้า
นะฮะเนาะ ให้ให้ป้าเนี่ย
ซื้อเกือบซอยแน่
พี่น้อง
ซื้อเกือบซอยแน่
พี่น้อง อืม ป้าหลานกันเฮ็ดบุญน้ำป้าเนี่ยฮาม
โอ้ยโอ้ย
มึงด่ากูเมาเลยกูยังไม่ได้คน โลกาอยู่นี่ไหม เออ
เอาเธอกินบ่
สิมาให้เล่นนั่นเล่นนี่เล่นบทนั่นบทนี่
พี่น้องคู่มือนี่อยากดังครับ
พระเอกก็เป็นแล้วนางเอกก็เป็นแล้วโตโก้งก็เป็นแล้ว
อื
ใช่เล่นบทหยังอีกเชื่อก็ไม่ได้เมื่อดอกว้าย
ม ก็สวยก็ยังคนสั่งกะลาย
ติดลม กะบอมี
บ่มีบ่เจ้า
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
เอออย่าไปคอป
อย่าไปกอบผู้มากเขาเนาะ
อย่าไปก๊อปข้าเจ้า อันนี้เป็นสโลแกนของเจฟราอย่าไปก๊อปมา
คือว่าละเด้ อี
ก็สวยก็อย่างคนสร้างก็บ่มีสวยแล้วรวยมากมีบ้านมีรถมีคอนโดมีวีมีเสาทองค่ะ
บ่อีหยัง อีหยังว่าเฮาล้ำเมื่อคืนนี่
มีควยประตูด้วย
ละพอแต่มาถึงบ้าน ถิ่นสถานบ่อนเคยอยู่ แนมเห็นควายบักตู้
กินเอาคลิปได้
ผู้สู้อ้าย
เนี่ย
กินเอา กินเอา
นี่หยัง
ว่าพื้นเสาทองนะคือจังใดเจ้าคิดจังไดอยากถามจุดประสงค์เจ้าเดี๋ยวนะ
ฮอดจักนาทีแหละสบายดีขอลาเลยเด้อเจ้า โอ้ ขาดอะไรนะอัมบาลาคือขาดอะไร
คือ
พวกนางเอ้ย ไอ้เจ้าป่าเลยน้องไว้กลางไงแก่หมูหมาขี้เหือนตะเนาะ
โอ้ย
เฮ็ดให้นางปิดบังอังมาโนโซกัน
ต่อดู
คว้าดินทรายจนเป็นมองเขาเอิ้นว่าดอนกอดความเจ็บปวดในครั้งนี้ไผสีเท่ามอมพระนาง
ฮะ ให้สี่โมง มอม พระนาเออ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เออเออ
เอ๊ะเอ๊ะลากว่ามาเขาอยู่สร้างหวังมาสิมีสุขเดพีเดอ
เออ
ตอนนี้นางยังทุกข์ยังมาโนโซ
กัน
กันฟ้าและดินสะหดหายยังอีกถูก
ตั้ง ฮะ
ยัง
เดี๋ยวเพิ่ม
ลืม
ฟ้าและดินสร้างโหดหาย
สวรรค์บอน่ะเป็นสามพร้อมลิขิตมาทำเข็นขาดกระเด็นไปคนละกรรม
เป็น กรรม
นึกว่าวิดโนเว้นแล้วสามีแนวมาเป็นต่อ
มาเป็น
ไม่เอาต่อ
โอ้ ย
พ่อแม่เออโอ้กูเจ็บคอเด้บอกปอบที่กูลองหอดมือใดเดี๋ยวนี้
โอ้ เอาพอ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 
เมื่อยได้เดี๋ยวนี้นะ
อ่ะพี่น้องคลิปของเจ๊มาแล้วก็ขอฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะ
คลิปไผ่ช่องเธอกับคลิปเธอแต่ว่าโอ้ยอึดแนวว่าอึดแนวว่า
เอา
บ๊ายบาย
คัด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 
โดยขอลานะคะขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เบาเจนเลยจ้าอย่าลืมนะเจ้าค่ะอยากชมคลิปใหม่ๆต้องกด subscribe ใบมะคุมใบมะแก่
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งมือคีย์บอร์ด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 
มือคีย์บอร์ดน่ารักเจ้าค่ะ
บ่าว
ส่งยังส่งมือคีย์บอร์ดอ่ะ
บ่าวมิงมือคีย์บอร์ดจ้ะ
บ่าวมิงมือคีย์บอร์ดพี่น้องอย่าลืมติดตามเปิ้ลเลยจ้าน่ารักจุ๊บจุ๊บ
น่าจะเป็นอีหยังเกี่ยวกับอันคณะเจ้าว้าว
ขณะเนี่ย
เอาหุ่นหุ่นสยองซินจะได้เป็นมือคีย์บอร์ดประจำคณะ
ขณะอย่าง
เป็นหนาบูจักคณะพี่น้องไม่ก็มาอันชีได้เป็นอันเอ่อมือคีย์บอร์ดประจำ
แมนมือกองมือกองหรือว่ามือคีย์บอร์ดนั่นเองพี่น้อง
ประจำวง หุ่นหุ่นสยองซิน
แม่นุ่นนุ่นสยองเซนเจ้าค่ะในเพจนะเจ้าค่ะอำรากาเกถ้าเพิ่นมากับเพิ่นอาจจะได้เล่นหลายๆเถื่อพี่น้อง
บอโทรเอา
โอ้ยบ่โทษกับบ่มาติ
เอาเนาะ
โอ้ยฉันก็บ่ได้ง้อนะเจ้าค่ะ
แป๊บ
โอ้ยตู้ฉันก็มีฉันไม้ฉันก็มีฉันก็ลองพลาดไปโอ้สันละสันมีแหละพี่น้องอย่าเว่าใหญ่ใหญ่ห่างเจ้าค่ะจะไปหาคนงานแล้วค่ะ
สบายดีพี่น้อง